สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากที่มาเป็นเกษตรกรหลังเกษียณก็คือมีการทำนา <laughs> มีการทำนาแล้วก็มีการเลี้ยงวัว ปีนี้ราคาวัวก็ตกต่ำเพราะว่าวัวเป็นโรค ส่วนราคาข้าวก็ดินฟ้าอากาศก็แห้งแล้ง ไม่มีน้ำเลยค่ะ ราคาข้าวก็แสนต่ำ ต้นทุนก็แสนแพง ค่าปุ๋ยสองกระสอบ 1,500 จัดไปแล้วครับ แล้วเราจะทำยังไงดีเนาะ เลี้ยงวัวตอนนี้นะคะ ก็เลยเป็นการว่า เลี้ยงวัวก็ขี้เกียจตัดหญ้า ทำนาก็ขี้เกียจถอนหญ้า ก็เลยจัดการให้น้องวัว บริหารหญ้าให้หน่อย ด่วน ถ้าอิ่มแล้วก็จะพากลับบ้านแล้วนะคะ ย่ำมากแล้วก็จะตายไปหมด อ้าว เอายังไงดี น้องวัว อิ่มยัง กินตรงนี้ให้หมดเลยลูก เนี่ย มีแต่หญ้า มากเลยเนี่ย กินให้หมดเลยเนี่ย เริ่มกินให้หมดเลย เออ กินให้หมดเลย เหลือข้าวไว้ให้หน่อยนะคะ คุณน้องวัว ใครจะทำตามก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ลองทำดู แต่ไม่รับประกันว่าจะออกมาแบบไหนดี